สวัสดีครับผม TOM SURVIVOR ครับ มื้อนี้ก็อยู่ส่างเก่าครับ สาปลามื้อนี้น้ำแห้งเร็วคัก เบิ่งปลานี่ ส่างน้อยๆนะครับ รอบก่อนที่เฮามา ที่ว่าพากันมาส่อนนั่น เอาปลาซิวนะครับ บัดนี้มาเบิ่งกัน ว่าสิสูบแล้วบัดนี้ เห็นบ่อน้อยนี่ เบิ่งปลามันดิ้นดัวดาดัวดาดัวดาอยู่เด้ล่ะ นะครับ คักอยู่ มาเบิ่งนำ มันสิได้หลายบ่ เดี๋ยวตั้งสูบกันเด้อครับเด้อ โอ้ย ฟังคนพี่น้อง ตั้งกล้องไว้อยู่บ่เนี่ย ตัวนึง ตัวนั้นน่ะ โอ้
ซิกเนเจอร์
มันไม้มันทิ้งนะ เอาซ้อนกันไหม เอาซ้อนอีกอันหนึ่งไหม โอ้
ต้องดับ
พี่ต้อมหยิบปลาซิววิ่งมามั่งดิ เย้
เอ้ย อย่าเข้ามานะ
พ่อเล่นกล้องเฉย
มันจะสะบัดหรือเปล่า
สะบัด
ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย
หัวเนี่ย
น่ะ
แล้วตัวใหญ่เกินโดดไม่ออก
ตัวใหญ่มาก
โอ้ย ตัวอีกตัวนึง
เอาได้
เอาได้เลยเว้ย โอ้ย ใส่ชื่อเลยเว้ย
โอ้ ปีนี้ใหญ่กว่าปีกายครับ
จับฝีมือ
จับไม่เป็น
โอ้
โอ้ โอ้
โชว์กล้องด้วย โชว์กล้องด้วย
โชว์กล้อง นี่ ไหนมีกล้อง
ให้มากล้องนี้ด้วย
ไปนะ
<laughs>
ใกล้ไป
นี่
ออกมาอีก
เฮ้ยน้ำหมดแล้วนี่
เฮ้ย
ไม่ไล่แล้วนะ ไอ้น้ำไม่ขึ้นแล้วนะต้องจุ่มใหม่เปล่า อะไรเป็นติดหรือเปล่า เป็นโคลนแล้วนะ โอ้พ่อรุดแล้วรุดแล้วไอ้ปลารุดแล้วตัวใหญ่
เดี๋ยวก็จะ เดี๋ยวก็จะต้องใหม่
ไม่เขาบอกเหลือแค่นี้แหละ เออกินปลาเด้อพี่น้องมึงถ่ายมึงถ่ายยังถ่ายบอก
เห็นเลยเห็นเลยของพ่อต้องวิทย์ตรงนี้แล้วใช่ไหม ตรงนี้ ตัวนั้นมีอยู่ตัวหนึ่ง
มันต้องวิทย์น้ำออกเลย
นี่ตัวนี้ก็ไม่ใหญ่น่าไซส์เดียวกัน
โอ้ปลากด
โอ้ดีนะ
โอ้ดีจับ
สอน
ดีเขาเหยียบตะกี้เลย
บ้านนี่เด็กน้อยมันอยากของดีเนี่ยที่ผมเนี่ย ที่บ้านเนี่ยย่านจะลงถึงผู้เฒ่าได้ล่ะ
หาไปกัน
หาวโอ้ขอลงเนี่ย ใจขาด ที่นี่ปลาดุกเลยวะ
ปลาช่อนปลาช่อน
ปลาสั้น
ว้าย
เนี่ย
เฮ้ยนี่มันจะลงทาง นั่นแหละ
ปลากด
เฮ้ย
ปลากดเหลียงนะปลากดเหลียงเนี่ย ปล่อยไว้เนี่ย
ปล่อยไว้เมื่อ2 ปีที่แล้ว
โอ้ปลากดเหลียง
เมนูร้อนเหรอ
เอ้ามึงแบบนี้เหรอมึงก็คิดบ่
นู่นไฟก่อ
โอ้ปลากดเหลียงอีกตัว
ก่อไฟรอแล้ว
ต้องรับอะไร
โอ้โห
โอ้ไม่ โอ้ ไม่เป็นไรอยู่ในนี้มันปลอดภัย เนี่ยมันรู้สึกปลอดภัยถูกแล้ว
ปลอดภัยตอนนี้
ตอนนี้
รู้ตัวนะ
ตอนนี้มันจะรู้สึกปลอดภัย
ตัวนี้ไปแล้ว
โอ้ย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 
น้ำมันโซดาขาว ข้าผู้เฒ่าเดินเยอะ
ถ่ายรูปนี่
ไร ก็ต้นไม้ ไม่มันไม่ได้ว่าต้นไม้ มันอ่านว่าอะไรสักอย่าง
กอบะคู่ ใช่ เอโอ เอ เต่าเต่าเต่า นอ นออูหนู พ่อ อะไร ยาดำปอ พานพอพาน พอพา ยอยักษ์
ต้องขยับขึ้นมาอีกดิ
ฟอฝา
เฮ้ยนั่นโอ้บักตัวใหญ่ฮะน่ะ เอ้า ขึ้นมา ปลาบึกครับผม เดี๋ยวเอาขึ้นไปแล้ว มึงครับ
ผมตาย
โอ้ปลาบึกนี่3-4 ตัวพอละ มึงครับโอ้
บอกว่าจับปลาอยู่นี่แล้ว
พี่น้องครับ
จับปลาอยู่
ไม่น้อย
โอ้เบิ่งปลาเข็งตัวนี้พอละ ปลาเข็งไงครับ เบิ่ง คักอยู่ครับ เบิ่งว่าท่านได้แล้วเด้อนะ เดี๋ยวให้เบิ่งตอนน้ำมันใสครับ กำลังเริ่มครับมันปลากำลังขึ้นหัว
โอ้ต้มโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันกำลังขึ้นหัวครับเขาจับบ่เป็นครับ ทีมงานมืออาชีพครับ อาชีพนั้นไหนบุ
เป็นยังไงมันหาปลาพ่อเนี่ย
คัก นั่น
โอ้
โอ้ รถถังเล็ก รุ่นเล็ก ก็รถถังรุ่นใหญ่นี่ประมาณ3-4 ตัว โอ้ย เดี๋ยวเอาถังลงมาให้นี่ก่อน เตรียมกี้แล้วครับ ก่อกองไฟรอเลย
ไม่เอาเกียร์มาเลย
กูว่าแล้วด้วย สุดยอดไหมครับ ครบอย่างไร ไม่น่าเอาเกียร์มาเลยทักหาเกียร์ไหมครับสาป่าท่านได้สาได้ไหมทักหาผมเอาเกียร์ไปกี่ป่าพะนะ
เขาต้องเตรียมพ่อสมัยเนี่ย ไปไหนแล้ว
หรือว่ากูหยอดเราให้เจ้าที่หน่อยหนึ่งเอาถังนั่นนะ
ปลากระเดิดเอ้า
โอ้ มึงมันลู่ลงแฟดหมด
มันก็โอ้กูว่าแล้ว อ๋อทำไมจับง่ายวะ
พ่อเอาสาบไปเอาตะกร้ามา อุตส่าห์เหลือแต่ก้ามานุ่นไปหมดแล้ว
รถถังฟังทนครับผม
ตัวเดิม
ไหนตัวเดิมนะ
ตัวเดิม เครียดเลยเครียดเลย
นี่ ไอ้อะ เฮ้ย เฮ้ยคัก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 
สองตัวไม่ต้องสองตัวเลยเดี๋ยวมายกกันสองตัวทำกัน โอ้สามตัวเที่ยวมาสองเที่ยวคนละตัวคนละตัวโชว์กล้องหน่อย โอ้ อันนี้เล็ก จับตามจำนวนที่กระเจียวนะอันเนี้ย กระเจียว
หลุดเลย
นั่นแหละ
ครับผม
มีแค่นี้
ผลงานมื้อนี้ครับรถถัง
สามตัวเลยแหละ
ใหญ่3ตัวครับผม
อันนี้วัดกันตามปริมาณอันนี้นะเนี่ย กระเจียวเขาเนี่ยแหละ
โอ้ เดี๋ยวคลิปหน้าสิต้มให้กินครับเพื่อนให้กินให้กินครับแต่ว่าคลิปนี้
ท่อแตกท่อแตก
คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายครับที่ติดตามครับ สำเนียงแล้วครับเด้อไปก่อน ครับผมสวัสดีครับ